สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในยามบ่ายของมื้อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้นะคะ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในยามกลางเว็นประกอบกับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแห้งและลูกเห็บตกในบางแห่งค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ในช่วงบ่ายของมื้อนี้คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้าคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาเป็นคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายน ภาคอีสานล่างของเฮานะคะ จะมีอากาศร้อนในยามกลางเว้นประกอบกับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแห้งประกอบกับมีลูกเห็บตกในบางแห่งค่ะ ลมยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ถัดมานะคะในมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายน คาดว่าจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในยามกลางเว้นค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแห้งในบางแห่ง ลมยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ถัดมาในมื้อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายนนะคะ ภาคอีสานล่างของเฮานะคะ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในยามกลางเว้นค่ะ ประกอบกับมีฝนฟ้าคะนองนะคะร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ ประกอบกับมีลมกระโชกแห้งในบางแห่ง สำหรับลมยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และอุณหภูมิสูงสุดนะคะ ในช่วงนั้นจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้ด้วย สำหรับมื้อนี้กสิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่น สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน